ไปดูเรื่องชายแดนไทยกัมพูชานะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็ยังคุยกับท่านผู้ชมอยู่เรื่องที่ทางรองภูมิธรรมเวชยชัยท่านก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการคือเมื่อวานเนี่ยฟังดูเหมือนกับว่ามีการเตรียมชุดตำรวจนะครับในเรื่องของการปราบจลาจลแล้วก็เตรียมไว้เลยเหมือนกับว่ามีภารกิจที่จะต้องอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเพราะว่ามีข่าวในเรื่องที่ทางกัมพูชาอาจจะมีการจัดคนมาอะไรเนี่ยครับวันนี้
อ่า ครับ ครับ
บิ๊กเล็กนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยท่านก็ชี้แจงขยายความเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะครับก็ทำให้เข้าใจเพิ่มขึ้นว่าไอ้เมื่อวานนี้ที่พูดถึงตำรวจปราบจลาจลเนี่ยคือมาเฉพาะกิจ ไม่ใช่เตรียมมาแล้วก็ให้ประจำอยู่ในพื้นที่ตรงตาเมืองธมนะครับ
อืมอ่าครับ
เพราะวันนี้บิ๊กเล็กเนี่ยท่านก็ชี้แจงว่าเหตุผลที่มีการร้องขอการสนับสนุนจากทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปนะครับเพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีรายงานเรื่องที่ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยครับมีการขนคนขึ้นรถบัส23 คันนะครับจากกรุงพนมเปญแล้วก็เดินทางมาที่ตรงตาเมืองธมแล้วก็เข้าไปในพื้นที่เมื่อวันอาทิตย์นี่มากันก็พันกว่าคนไอ้ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่บิ๊กเล็กท่านกังวลนะครับแล้วก็เห็นว่าการเอาม็อบเอาคนมาขนาดนี้เนี่ยจัดตั้งมาขนาดนี้เนี่ยอาจจะเกิดเหตุวุ่นวายเกิดการสร้างสถานการณ์ก็เลยมีการเตรียมการในส่วนของร้องขอกับทางตำรวจไปนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าจบแล้วในเรื่องของ ตำรวจที่จะมาทำหน้าที่ในเรื่องของการปราบจลาจลนะครับเดี๋ยวฟังเสียงบิ๊กเล็กนะครับท่านชี้แจงช่วงเช้าที่ผ่านมาในประเด็นนี้ครับ
ก็คือเขามากันเป็น23รถบัสเลยอ่ะ23รถบัสเลยแล้วก็ทางฮุนมาเน็ตก็โพสต์ช่วยด้วยว่าเป็นการรวมพลอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็กังวลว่าถ้าเขามาแบบนี้ถ้าเราควบคุมไม่อยู่นะ น้องๆลองนึกถึงภาพว่าถ้าเกิดมันมีการ กระทบกระทั่งกันแล้วใช้กำลังแล้วใช้อาวุธเนี่ยถ้ามีพลเรือนเสียชีวิตไม่ว่าฝ่ายเราหรือฝ่ายกัมพูชานะเรื่องมันจะบานปลายใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมมันพี่ไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์นั้นไงก็เลยขอรับการหนุนกำลังปราบจลาจลจากทางตล.ซึ่งเขาก็ส่งภูธรภาค3มาส่วนมีคนมาถามอีกว่าเอาแล้ว ปราบจลาจลของตชด.ทำไมไม่ใช้พี่บอกไม่รู้ดิ <laughs> ก็เขาให้อันนี้มาเราก็ใช้อ่ะแต่ใช้เฉพาะกรณีใช้เฉพาะวันที่20วันเดียว
ก็ฟังบิ๊กเล็กชี้แจงเนี่ยก็เป็นเฉพาะกิจแหละ
อ๋อครับ ครับ
เพราะว่าท่านก็คงเห็นข่าวแล้วบิ๊กเล็กท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านก็ติดตาม
อืม
ในโลกโซเชียลนะครับตลอดเพราะว่าทางฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยสองพ่อลูกเนี่ยครับก็ขยันโพสต์ในโซเชียลนะครับโดยเฉพาะฮุนเซนเนี่ยก็จะวิพากษ์วิจารณ์ การทำงานของรัฐบาลหรือว่าในช่วงที่ผ่านมาจนเป็นประเด็นที่ทาง นายกอิงนะเคยเอาเรื่องนี้ มาวิจารณ์ฮุนเซนนะครับโดยใช้คำว่า unprofessional ไม่เป็นมืออาชีพก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ฮุนเซนนี่ควันออกหูนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยก็มีการปล่อยคลิปวันที่ 18 นะครับคุยกันวันที่ 15 เดือนที่แล้วและคลิปที่ออกมานี่ก็มีผลกระทบ ทางการเมืองที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีการเอาประเด็นนี้ไปร้องเรื่อง เรื่องจริยธรรมต่อตัวนายกนะครับและระหว่างนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เช่นกันก็มีความคืบหน้าในส่วนของ นายกฮุนมาเนตอันนี้แกก็โพสต์ใน
อ่า
โซเชียลเช่นกันนะครับ แล้วก็เหมือนกับปรามเหมือนกับเตือนฝ่ายไทยนะครับในเรื่องของการดำเนินการฝ่ายเดียวเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นข่าวที่มวลชนคนไทยส่วนหนึ่งนะครับเรียกร้องให้มีการทำรั้ว ทางด้านทิศใต้ของตัวปราสาทตาเมือนธมนะครับเพราะว่ามันเคยมีรั้วช่วงก่อนหน้านี้ในการที่จะป้องกันไม่ให้คนกัมพูชาเข้ามาหรือเข้ามาต้องมีการสกรีนมีการตรวจสอบกันแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุกระทบกระทั่งเมื่อปี 54 ไอ้รั้วที่ว่านี่ก็หายไปนะครับแล้วก็มีเสียงเรียกร้องว่ารัฐบาลไทยนั้นน่าจะต้องมีการสร้างรั้วตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งพลโทบุญสินพาดกลางเนี่ย แม่ทัพภาค2ท่านก็บอกว่าพร้อมที่จะปฏิบัติตามนะครับถ้ารัฐบาล มีแนวทางตรงนี้แต่ว่าจนถึงขณะนี้นะครับ รัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีทิศทางในการที่จะทำรั้วตรงตาเมืองธมเพราะก็คงกังวลครับว่ามันอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันในประเด็นนี้เมื่อวานนี้ครับฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีนะครับก็โพสต์ข้อความทั้งหมดที่จับใจความได้เนี่ย ก็มีทั้งหมด5ประเด็นนะครับ ที่มาโพสต์แล้วก็เตือนฝ่ายไทยนะครับ
อ่า
ข้อแรกเลยก็บอกว่าพื้นที่พิพาทชายแดน ที่ยังหาข้อยุติร่วมกันไม่ได้เนี่ย ควรจะต้องมีการหารือสองฝ่ายแก้ปัญหาร่วมกัน แล้วก็ไม่ควรมีฝ่ายใดนะครับมีสิทธิ์ที่จะกระทำการฝ่ายเดียวอันนี้ก็เห็นชัดนะครับว่าคงเป็นการเตือนไทยในเรื่องของแนวคิดที่จะมีการสร้างรั้ว ตรงตัวปราสาทตาเมืองธมนะครับซึ่งก็ต้องย้ำอีกทีครับว่ารัฐบาลยังไม่มีแนวคิดในเรื่องนี้เพียงแต่ว่าเป็นข้อเสนอของภาคประชาสังคมส่วนหนึ่งที่เห็นว่าควรจะต้องมีการสร้างรั้วข้อ2ครับ ฮุนมาเนตบอกว่า จะต้องไม่มีการละเมิด พื้นที่ต้องห้ามนะครับ ที่เขาเรียกว่าเลดไลน์นะครับในบริเวณชายแดน ข้อ3กัมพูชาจะต้องไม่ละเมิดอธิปไตยไม่ใช่ครับคือบอกว่ากัมพูชาไม่ละเมิดอธิปไตยใคร และมีความพร้อม ที่จะปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินโดยทุกวิถีทาง นะครับข้อที่4ก็คือกัมพูชายึดมั่น ในแนวทางสันติวิธี คัดค้านการใช้ความรุนแรงเอาไม่มีกราฟิกนี่ เดี๋ยวขอกราฟิกขึ้นมาหน่อยนะครับทำกราฟิกเตรียมไว้5ข้อด้วยกันท่านผู้ชมจะได้เห็นข้อความที่ทางฮุนมาเนตนี่ ออกมาโพสต์นะครับซึ่งข้อความที่ฮุนมาเนตโพสต์นี่ก็เหมือนกับการ วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองเนาะข้อ4ครับกัมพูชายึดมั่น ในแนวทางสันติวิธีคัดค้านการใช้ความรุนแรงแก้ปัญหาพิพาทชายแดน และข้อสุดท้ายครับ ยุติการสาดเลือดใส่ผู้อื่นนะครับหยุดการกล่าวให้ร้ายที่ไม่มีมูลความจริง อันนี้ก็เป็น 5 ประเด็นนะครับที่ฮุนมาเนตออกมาโพสต์โดยเฉพาะข้อหนึ่งเนี่ยครับที่บอกว่า จะต้องเจรจากันสองฝ่ายไม่ควรมีฝ่ายใดมีสิทธิ์กระทำการฝ่ายเดียว อันนี้ก็ ถ้าเรากลับมาดูกรณีของกัมพูชานะครับเพราะว่าความร่วมมือหรือว่าปัญหาชายแดนทางบกไทยกัมพูชาเนี่ยมันมีข้อตกลงใน MOU 43 อยู่แล้วนะครับ
ฮะ
ที่ใช้ JBC เนี่ย คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมในการแก้ปัญหาพิพาทชายแดน แต่ว่ากัมพูชาก็ไม่ใช้ช่องทางนี้
ครับ
ในการแก้ปัญหานะครับร้องไปศาลโลกนี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มันก็ย้อนแย้งกันนะในสิ่งที่คุณมาเนตออกมาโพสต์นะครับ
คือถ้าไล่ทั้ง5ข้อนะพี่เป๊ปซี่เขาจะเขียนให้รู้สึกว่าดีอ่ะแต่เขาไม่ทำเลยนะแม้แต่ข้อเดียวใช่ไหม
ใช่ ข้อ2 เนี่ยบุญยอดดูท่านผู้ชมดูข้อ2นะครับไม่ละเมิดพื้นที่ต้องห้ามที่เขาเรียกว่าเลดไลน์
คุณนั่นแหละทำ คุณมาขุดคูเลตทำไมล่ะใช่ไหม อันที่หนึ่งยุติไม่ได้ถ้าไม่หารือกันก็คุณไม่มาคุยร่วมกันไงแล้วมันจะยุติยังไงไหมสองคุณก็ล้ำสามไม่ละเมิดอธิปไตยใคร พร้อมจะปกป้องอธิปไตยแผ่นดินโดยทุกทางแล้วใครล้ำมาแล้วใครละเมิดกันล่ะ ประเทศไทยเคยละเมิดคุณเหรอไม่มีเลยกัมพูชายึดมั่นทางสันติวิธีคัดค้านการใช้ความรุนแรง ทุ่นระเบิดใครวาง
อืม
ยุติการสาดเลือดใส่ผู้อื่นนะยุติการกล่าวหาไม่มีมูลความจริงใครล่ะกล่าวหาคนอื่น
ก็กัมพูชาเนี่ยเขาก็ใช้กล่าวหาเราว่าประเทศไทยนี่ลุกลาน
ไม่มีมูลความจริง เนี่ย
จนสังคมโลกที่ไม่ได้ติดตามข่าวนี่ก็ฟังกัมพูชาชี้แจงนี่ก็เชื่อตามนะ
เขียนแล้วหล่อเลยนะพูดแต่ละข้อมาหล่อหมดเลย
เพราะว่า5 ข้อเนี่ย เข้าตัวเองหมดเลยนะครับ <laughs> โดยเฉพาะเรื่อง red line เนี่ยเพราะว่า red line นี่ที่มัน
ครับ
พื้นที่ต้องห้ามเนี่ยครับก็คือตรงช่องบก
ครับ
และที่เขาไปขุดคูเลต
อ่า
ตั้งแต่เผานะครับเผาศาลาตรีมุขตรงช่องบกแถวนั้นแหละครับ28
ครับ
กุมภา แล้วก็มีการขุดคูเลตประมาณช่วงเดือน
ทุกครั้งเลยที่กระทำ
เมษาพฤษภา
เปลี่ยนแปลงภูมิศาสตร์ทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ใช่ไหมใช่ไหมฮะก็เข้าไปในพื้นที่ตรงนี้
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ไปฝังทุ่นระเบิด
ครับ
ก็เป็นทุ่นระเบิดที่ฝังใหม่นะครับ ทางบิ๊กเล็กท่านก็ยืนยันคือมันดูใหม่เก่ามันดูรู้เลยแล้วจุดที่ฝังเนี่ยมันอยู่เหนือไอ้แนวคูเลต
ถ้าเขมร มีคนบอกถ้าเขมรไม่ฝังนะหมามันคงมาฝังมั้ง มีคนบอกแล้วใครพูดด้วยคนหนึ่งนะ เขาเทียบอย่างนี้เลยใช่ไหม
ซึ่งอันนี้มันก็เข้าตัวหมดนะ แล้วก็บอกว่านะยุติการสาดเลือดใส่ผู้อื่นหยุดการกล่าวให้ร้ายที่ไม่มีความจริงเพราะว่ากรณีของทุ่นระเบิดเนี่ย ฝั่งกัมพูชานะครับสื่อกัมพูชาเนี่ยผมอ่านทุกฉบับเลย Cambodian Daily
ฮะ
Khmer Times พนมเปญโพสต์เพราะฝั่งกัมพูชาสื่อเนี่ยมันครอบคลุมครอบงำโดยรัฐบาลนะครับ
ฮะ อืม
แล้วเขาไปทิศทางเดียวกันหมดเลยบอกว่าไอ้ระเบิดที่เจอเนี่ย มันอยู่ในเขตแดนของกัมพูชานะ แล้วเป็นระเบิดเก่า
อืม อ่า
และการที่ฐานไทยไปเหยียบเนี่ยเพราะว่าไทยเนี่ย ล้ำเข้าไปในเขตกัมพูชา
เออ
ซึ่งพื้นที่ช่องบกนะครับท่านผู้ชมมันยังไม่ได้ปักปัน
อืม
แล้วพื้นที่ที่มีปัญหาเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายก็ต้องรับทราบว่าต้องไม่ไปกระทำการใดๆที่จะไปเปลี่ยนสภาพภูมิประเทศ
ครับ
กัมพูชามันก็ไปขุดคูเลตหน้าตาเฉยจนเราประท้วงแล้วก็เกิดการยิงกันเมื่อวันที่28ไทยก็บอกว่าเขมรนี่ยิงก่อนเขมรก็บอกว่าเนี่ยฝ่ายไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อนแล้วก็ใช้ประเด็นนี้นะครับในการสื่อสารว่าเนี่ยไทยลุกลาน กัมพูชาส่วนประเด็นเรื่องคูเลตนี่ฝ่ายไทยที่ตอนหลังก็ไม่ค่อยพูดถึงนะซึ่งกัมพูชานี่มันไม่พูดถึงประเด็นนี้อยู่แล้วนะครับและต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากการขุดคูเลตของฝ่ายกัมพูชาเขาครับเพราะฉะนั้น5ข้อ ที่คุณมาเนตออกมาเนี่ยมาแจกแจงทีละข้อเนี่ยครับเข้าตัวมันหมดเลยก็คือสิ่งที่เขากระทำแล้วก็มีการวางแผนอย่างเป็นระบบนะครับรวมถึงการจัดม็อบจัดมวลชนเพื่อเข้ามาป่วน ในตรงปราสาทตาเมืองธมซึ่ง เมื่อช่วงเช้าที่บิ๊กเล็กท่านได้สัมภาษณ์นะครับท่านก็ย้ำว่าท่านเนี่ยกังวลว่าสถานการณ์มันจะบานปลายถ้ามันเกิดการสู้รบกันและฝ่ายไทยเนี่ยไม่ต้องการให้มีการสู้รบ ที่มันเป็นอยู่เพราะว่าอย่างที่เรียนท่านผู้ชมนะครับกัมพูชาเนี่ยเขาร้องไปที่ศาลโลก15 มิยอ ตอนนี้ศาลโลกยังไม่เคาะครับว่าจะรับคำร้องหรือไม่และระหว่างเนี่ยผมว่าฝ่ายไทยเองเขาก็ระมัดระวังเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์สู้รบกันเนี่ยมันก็จะไปเข้าทางของทางกัมพูชาเขาว่าแก้ปัญหาไม่ได้นะครับในพื้นที่ชายแดนทั้งที่มี MOU 43 มีเรื่องของ JBC แล้วถ้าเกิดการสู้รบกันเนี่ยมันก็กัมพูชาเขาก็จะใช้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้องไปที่ศาลโลกเพิ่มเติมเพราะว่าเข้าใจว่าเหลืออีกประมาณเนี่ยครับเดือน2เดือนเนี่ยครับศาลโลกจะต้องมีคำวินิจฉัยว่าจะรับคำร้องของกัมพูชาเนี่ยพิจารณาหรือไม่นะครับปัญหาเขตแดนที่ช่องบกแล้วก็ในส่วนของตรงปราสาทตาเมืองธมเพราะว่ากัมพูชาเขาก็หวังว่าถ้าศาลโลกรับเรื่องนี้พิจารณาก็จะยึดแผนที่ฝรั่งเศส1:200,000ในการพิจารณาเส้นเขตแดนนะครับซึ่งก็จะทำให้ ปราสาทตาเมืองธมตาเมืองโต๊ะตาควายเนี่ยครับอยู่ในอธิปไตยของกัมพูชาตรงนี้นะครับเป็นข้อกังวลของฝ่ายความมั่นคงเพราะฉะนั้นประชาชนทั่วไปเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยคือต้องเข้าใจประเด็นความละเอียดอ่อนของสถานการณ์ที่เป็นอยู่ด้วยที่ว่าเราไม่ต้องการให้ เกิดการสู้รบในขณะที่กัมพูชานี่ก็ต้องพยายามปั่นนะครับจัดตั้งมวลชนมาสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เห็นนะครับว่าอีป้าโมนิก้าเนี่ยก็มาป่วนมาตะโกนตรงชายแดนและกล่าวหาทหารไทยแล้วเมื่อวันอาทิตย์ก็มีการผลักอกกันมีการกล่าว วิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่ไทยว่าลุกล้ำอธิปไตยทั้งหมดเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสถานการณ์ของฝั่งกัมพูชา แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ก็มีข่าวในเรื่องของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับก็ชี้แจงนะครับว่ามี การส่งแถลงการของทางศูนย์เนี่ยครับไปยัง10หน่วยภาคีเครือข่ายนะครับด้านปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมอันนี้ก็เป็นการชี้แจงไปยังภาคีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั่วโลกเพื่อให้รับรู้ว่าไอ้ทุ่นระเบิด
อ่า
ที่เราขุดพบเนี่ยครับมันเป็นทุ่นระเบิดที่รัฐบาลไทยกองทัพไทยไม่มีใช้
ครับ
เป็นทุ่นระเบิดใหม่
อืม
แล้วเรื่องนี้ตรวจสอบได้นะครับว่ากัมพูชาเนี่ยเขามีทุ่นระเบิดลักษณะนี้หรือไม่10หน่วยงานที่ส่งไปนะก็มีทูตนอร์เวย์ในไทยทูตสวิสนะครับ
ครับ
ทูตอาเซอร์ไบจันแล้วก็ยังมีโครงการวิจัยพัฒนาเก็บกู้ทุ่นระเบิดของสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ
กองกำลังนยอเมริกันภาคพื้นแปซิฟิก
ครับ
ศูนย์ระหว่างประเทศเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมแห่งนครเจนีวา
อืม
คณะที่ปรึกษาทางการทหารสหรัฐอเมริกาประจำไทยนะครับ
ครับ
มูลนิธิเพื่อมนุษยธรรมโลก Golden West
ครับ
ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งภูมิภาคอาเซียนแล้วก็คณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติอันนี้ก็คือ10หน่วยงานที่ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดนะครับมีการส่งเอกสารชี้แจงไปแล้ววันนี้ก็มีการเรียกทูตทหารที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยครับ
ครับ
มาทำความเข้าใจชี้แจงถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการของรัฐบาลนะครับทางการทูต
ครับ
เพื่อที่จะชี้แจงให้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นว่ากัมพูชา ดำเนินการอย่างไรแล้วมันย้อนแย้งกับสิ่งที่กัมพูชากล่าวหาฝ่ายไทยอย่างไรครับ
ครับทูตทหารนี่คือทูตทหารนานาชาติเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ
วันนี้มีข่าวมา
ก็ต้องมาทำความเข้าใจกันว่าสิ่งที่เราพบคืออะไรนะการพิสูจน์กันว่าทุ่นใหม่ทุ่นเก่านะครับพิสูจน์เขตอะไรต่างๆนะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะครับ เอาละครับก็เดินหน้าไป
โดยเฉพาะคงต้องชี้แจงเรื่องของ MOU 43 แหละที่มันเป็นบันทึกความเข้าใจว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะใช้ทวิภาคีสองประเทศในการแก้ปัญหาแล้วที่ฮุนมันเนตบอกว่าเนี่ยต้องพูดคุยกันสองฝ่ายเนี่ย
ครับ
แล้วกัมพูชาเอาเรื่องไปศาลโลกเนี่ยแม้กระทั่งเหตุการณ์ทุ่นระเบิดนะไอ้ฝั่งนู้นยังบอกว่าเอ้าถ้าไทยแน่จริงก็ไปร้อง ICJ สิ ICJ มันไม่เกี่ยวกับทุ่นระเบิดครับ
ไปร้องศาลโลกสิ <laughs>
มันต้องเป็นศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศ ICC ครับ International Court of Justice ICJ เนี่ย International โทษครับ ICC ก็คือ International Criminal Crime นะครับ Court
ครับ
ในขณะที่ ICJ ก็คือ International Court of Justice เป็นเรื่องศาลยุติธรรมที่เรื่องของข้อพิพาทเขตแดนที่มีการกระทบกระทั่งกัน
ครับใช่ครับ
แต่ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยกรณีอย่างเงี้ยที่คุณวางระเบิดเนี่ย
อืม ครับ
มันต้องไป ICC ไม่ใช่ไป ICJ แต่นี่คือสิ่งที่กัมพูชาเขาก็ลีลาครับ
ครับ ครับกระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ยเราเคยเรียกทูตกัมพูชาในไทยมาคุยไหมฮะ เท่าที่พี่เป๊ปซี่ได้ติดตาม
ไม่
อืม
มีนะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันยังไม่ถึงจุดที่มัน
ใช่ไหม
แตกหักที่มันรุนแรงยังไม่เกิดการสู้รบกันแต่ว่าก็มีการเรียกทูตไทยที่กัมพูชากลับมาหารือนี่ก็ปกติเรื่องสถานการณ์
ทูตไทยในกัมพูชาเราเรียกกลับมาหารือกัน
ครับ ไม่มีเรียกทูตกัมพูชาไทยมาประท้วงไม่มี
แต่ไม่ได้เรียกทูตกัมพูชาในประเทศไทยมาคุยกันบ้างว่าทำไมคุณทำแบบนี้ทำไมคุณจะทำยังไง แล้วคุณจะยังไงต่อไป
ครับ
นะหรือ ก็น่าจะมีนะว่าถ้ามันเหตุการณ์นี้มันไม่จบไม่สงบทั้งหลายเนี่ย กลับบ้านคุณเถอะ นะเราจะไล่คุณกลับไหม เราเคยคิดอะไรที่จะต้องเป็นถึงสเกลนั้นที่จะต้องทำให้เกิดการพิจารณาเรื่องความสัมพันธ์
สู้รบกัน ต้องเกิดการสู้รบกัน
ครับ
ตอนปี54นะครับตอนนั้นก็ไม่ได้มีการประท้วงถึงจุดตัดสัมพันธ์ทางการทูตนะเหตุการณ์เพราะว่าตอนปี51ที่ขึ้นมรดกโลกกรกฎาคม51นะครับ
ครับ
แล้วปลาย51ถึงต้น54เนี่ยมีการสู้รบกันตลอดแนวนะครับ แล้วก็เอาเหตุการณ์เนี่ยไปร้องศาลโลกตอนนั้น ไม่ได้มีการตัดสัมพันธ์ทางการทูตนะเหตุการณ์
ถ้าไปถึงการตัดสัมพันธ์ทางการทูตนี่แปลว่ารุนแรงแล้ว
โอ้มันต้องแรงมากนะ
นะครับ
มันต้องแรงมากหรืออย่างกรณีเผาสถานทูตไทยในช่วงรัฐบาลของคุณทักษิณเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนั้นหลังเหตุการณ์เนี่ยกัมพูชาเขาก็ยอมชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่เหตุการณ์ตอนเผาสถานทูตนั้น ก็เป็นการปั่นสร้างสถานการณ์ของฮุนเซนชัดเจนนะครับ
ครับ
ตอนนั้นอยู่ๆก็โอ้ตอนนั้นอยู่ๆเพราะมันใกล้เลือกตั้ง
ชาตินิยม อ่า
อยู่ๆก็ปั่นข่าวบอกว่าเนี่ยมีดาราภาพยนตร์ไทยคนหนึ่งก็ไปสัมภาษณ์
สุวนันท์ไง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยนครวัดเป็นของไทยแค่นี้นะครับ ไปปั่นกันจน
ไม่คิดดูนะพี่ถ้าเรานึกนะสุวนันท์ในละครพูดภาษาอะไร
ครับ
พูดภาษาไทยแล้วสุวนันท์จะพูดภาษาเขมรได้ไง ว่า นครวัดเป็นของไทยเออ มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะไม่น่าเชื่อนะ
คือเนื้อหาเนี่ยแบบไม่น่าเชื่อเลยแต่ว่าเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับ
อืม
มันปั่นจนเกิดสถานการณ์ความรุนแรงมีการทำลายธุรกิจกิจการของ
ฮะ
คนไทยในพื้นที่เนาะแล้วก็บุกเข้าไปเผา
ฮะ ยาไหมโรงงานต่างๆครับ
ใช่ไปเข้าไปเผาสถานทูตไทยด้วยนะครับโอ้เหตุการณ์ครั้งนั้นรุนแรงมาก
ฮะ
แต่ว่าเที่ยวนี้นะครับอย่างที่เรียนท่านผู้ชมเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเขาจะต้องประคองสถานการณ์ไปจนถึงวันที่ศาลโลก มีคำสั่งว่าจะรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาหรือไม่
ครับ
ผมว่าไฮไลท์อยู่ที่ช่วงนี้แหละครับ
ครับ
ถ้าศาลโลกไม่รับพิจารณานะครับก็จบข่าวเลยแต่ถ้าศาลโลกรับเนี่ยยังไงเราก็ไม่ไปนะครับศาลโลกจะตัดสินยังไงเราก็ไม่สนใจแต่ว่ากัมพูชาเขาก็ยังหวังว่าถ้าศาลโลกรับและศาลโลกตัดสินเป็นคุณกับกัมพูชาเนี่ยเขาจะได้เอาเรื่องนี้มาอ้างได้ว่าปราสาทตาเมืองทมตาเมืองตาควายตาเมืองโต๊ะเนี่ยครับอยู่ในเขตกัมพูชาซึ่งแน่นอนถ้าศาลโลกตัดสินอย่างนั้นรัฐบาลไทยก็เชื่อว่าไม่มีทางยอมรับคำพิพากษาในลักษณะนี้นะครับแต่ว่าสถานการณ์วันนี้ครับที่ยังตึงกันเนี่ยครับแล้วใครจะเปิดก่อนไม่เปิดก่อนหรืออย่างกองเชียร์ที่อึดอัดไม่พอใจแล้วบางทีช่วยกลาโหมที่บอกว่าท่าทีค่อนข้างหน่อมแนมนะ
ฮะครับ
ไม่ได้ แทนที่จะปฏิบัติการทางการทหารเลย มันยังทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมถ้าไปปฏิบัติการลักษณะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ถูกมองได้ว่าเราไป รังแกกัมพูชาเขา
แต่วันนี้ในเรื่องของปราสาทตาเมือนธมซึ่งมีการขึ้นไปกันนะไปเที่ยวกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะ มีข่าวด้วยเหมือนกันว่าท่านแม่ทัพภาค2บอกว่าถ้าดูแลกันไม่ได้ยังมียายป้ามายังมีแก๊งไอ้เด็กเด็กกวนตีนทั้งหลายพูดง่ายๆนะเด็กวัยรุ่นเนี่ย
มันต้องมาแหละมันต้องมา
อาจจะมีการปิดตาเมือนธม7 วันเป็นไงฮะเรื่องนี้ฮะ
โอ้ถ้าปิดตาเมือนธมนี่
นะ
น่าจะ น่าจะตึงเลยล่ะ เพราะว่าเนี่ยฮุนมาเน็ตเขาก็ขู่แล้วไง
อืม ใช่
ถ้าเป็นปฏิบัติการฝ่ายเดียวเนี่ยนะครับทำไม่ได้คือเขาไม่ได้บอกสถานที่นะในสิ่งที่ฮุนมาเน็ตเขาเขียนเนี่ยครับแต่ชัดเจนหมายถึงตาเมืองธมเพราะว่าเคยมีข่าวจากฝ่ายไทยรัฐบาลไม่เคยมีแนวคิดตรงนั้น เพราะว่าตอนที่มีการสร้างรั้วช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงสถานการณ์ที่ ตอนนั้น มันก็ตึงเครียดกัน สอง
ครับ
เหตุการณ์ตอนนั้นก็ช่วงสมัยที่ขึ้นเอาปราสาทพระวิหารไปขึ้นศาลโลกปี 50ทุกช่วงนั้นเป็นช่วงของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มันไม่มีตรงนั้นละแล้วก็ทางแม่ทัพภาค2เอง
ยิ่งลักษณ์ใช่ไหมอ่า นะ อืม ครับ อ่า
ถ้าสั่งปิดนะครับผมว่าตรงเนี้ยมันอาจจะเป็น จุดที่ เข้าทางของกัมพูชาเขาก็คือ
อืม
เมื่อปิดเพราะกัมพูชาเขาก็ยืนยันตลอดว่าตาเมืองธมเป็นของเขาเช่นกัน
ครับ
ถ้าปิดฝ่ายเดียวเนี่ยครับเขาก็บอกว่าพื้นที่พิพาทชายแดนที่ยังหาข้อยุติร่วมกันไม่ได้ควรต้องมีการหารือสองฝ่ายแก้ปัญหาร่วมกันไม่ควรมีฝ่ายใดมีสิทธิ์ที่จะกระทำการฝ่ายเดียว แต่ถ้าเกิด แม่ทัพภาค2เนี่ยท่านคงเห็นการเตรียมการของฝั่งกัมพูชาไงคือมีลักษณะ ท่านผู้ชมคิดดูเลยครับเข้าไปในเขตตรงนั้น
ฮะ
แล้วก็กล่าวหาทหารไทยพูดตะโกนดังๆให้คนได้ยิน
ไม่แต่เราอารมณ์มันรวยเกินไปไหมเพราะมีคนบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมาถึงตรงเขตแนวรั้วนะฮะยังต้องมาลงทะเบียนลงชื่ออะไรบางอย่างกันใช่ไหมทำกันเป็นเหมือนกับขออนุญาตไทยเข้ามา
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้แทบจะเหมือนกับไม่ได้ขออนุญาตเลยอยากจะเลยก็มาก็ขออนุญาตทหารกัมพูชาด้วยกันแล้วก็เข้ามา ใช่ไหมมันดูเหมือนมันไปเปลี่ยนแปลงเนี่ยเงื่อนไขอย่างเงี้ยให้มันหย่อนเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ก็เป็นข้อสังเกตของพี่กนกนะ
อืม
พลโทกนกในตะคะเวสนานะครับอดีตรองแม่ทัพท่านก็บอกว่าเนี่ย
ฮะ
ท่านผมจำคำพูดท่านได้นะท่านบอกว่า มันมีนายพลพาณิชย์
ในพลพาณิชย์
บางคนเนี่ยที่ต้องเอาใจเขมร
อ่า
เพราะมีธุรกิจบางอย่างหรือว่าต้องพึ่งพากันอะไรกันเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นคำพูดที่
อ่า ครับ
พี่
ท่านกนก
กนกเนี่ยครับท่านเวลาท่านให้สัมภาษณ์เนี่ยท่านก็จะพูดเรื่องนี้แล้วรั้วเนี่ยมันหายไปช่วงนั้นด้วย
ฮะ อืม อ่า
ก็ต้องไปดูนะครับใครเป็นแม่ทัพอยู่ตอนนั้น
รั้วซึ่งเคยมีก็เอารั้วออกแล้วก็ให้เขาเดินล้ำเข้ามาได้เรื่อยๆใช่ไหมจนกระทั่งมาถึงตีนบันไดอ่ะ
ใช่
มาถึงต้นไม้เนี่ยใช่ไหมฮะ
แล้วก็
แล้วก็มานั่งเถียงกันว่าเลยต้นไม้มาเป็นของฉันในตรงนี้ตอนนี้เธอไปอยู่ตรงนั้นอะไรทั้งหลายใช่ไหมมันก็ไหลล้ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
ซึ่งฮุนเซนเนี่ยเขาก็ต้องวางแผนมาอย่างดีแล้วครับเพราะคิดว่าหนทางเดียวเลยที่จะได้
อ่า อืม
ต้องให้ศาลโลกตัดสินแต่เที่ยวนี้มันต่างจาก
ครับ
ปราสาทพระวิหารแต่ท่านผู้ชมครับ ผมยังไม่เคยเห็นคำร้องของกัมพูชานะครับว่าเขาโยงเรื่องนี้ยังไง ที่จะให้ศาลโลกรับนะครับเพราะมันไม่มีที่มาที่ไป
อืม
นะครับอยู่ๆจะไปร้องศาลโลกเนี่ย ประเทศที่ถูกร้องก็ต้องรับอำนาจศาลโลกด้วยเขาจะไปโยงกับกรณีปราสาทพระวิหารหรือไม่คือตอนนี้ศาลโลกยังไม่ได้เผยแพร่เอกสารคำร้องของทางกัมพูชาเขา
ครับ
ว่าเขียน ลักษณะอย่างไรซึ่งรัฐบาลไทยชัดเจนประกาศชัดเจนตลอดนะครับไม่ได้เป็นภาคีศาลโลกเพราะเห็นว่าศาลโลกเนี่ยลำเอียงไม่ให้ความเป็นธรรมเราถอนตัวออกมาตั้งแต่ปี 2503 นะครับก่อนที่ศาลโลกจะตัดสินปี
โอ้ครับ
2505 เพราะตอนนั้นก็คงรู้แล้ว ว่าศาลโลกนี่ลำเอียงแล้วพอตัดสินคำพิพากษา
ครับ
2505 นะครับตัดสินให้ปราสาท อยู่ในเป็นของกัมพูชาเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกที่ทำให้คนไทยตอนนั้น
ครับ
ก็ช็อกกันเพราะว่า บนเขาพระวิหารนะครับ แนวหน้าผาเนี่ยตรงหน้าผาเลยเนี่ยครับตรงนั้นเนี่ยครับก็มองว่ามันคือแนวสันปันน้ำก็คือแนวเขตแดนระหว่างเรากับกัมพูชาครับ
ครับ